ธนวัฒน์เกษมรัตนเศรษฐ์อายุ 65 ปี อาชีพดูแลงานก่อสร้าง หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นคนคุมงานก่อสร้างเนี่ยแหละครับ มันเกิดจาก ตอนที่ผมไปทำงานสร้างถนนที่แม่สอด แล้วก็มีวันหนึ่งเนี่ยผมไปแวะที่ปั๊มน้ำมันแถวแม่สอด แล้วเกิดอาการวูบแบบ ชาตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย คือชาเรียกว่าชาทั้งตัว ปกติเนี่ยผมจะสู้ด้วยการขับรถไป แต่ปรากฏวันนั้นไม่ไหวก็เลยเรียก 1669 ก็คือพวกกู้ภัยนะครับ ในที่สุดกู้ภัยก็มาแล้วก็นำส่งตัว เข้าโรงพยาบาลนครหลวงแม่สอดนะฮะ อยู่ในฐานะคนไข้วิกฤต 72 ชั่วโมง ตอนที่ผมนอนอยู่บน ห้อง ICU เนี่ยแล้วก็ติดตั้งเครื่องมือหลายชนิดที่อยู่ในตัวผม ทั้งหมอระดับรองผู้อำนวยการซึ่งมีเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านหัวใจ และก็หมอที่เชี่ยวชาญทางโรคหัวใจเป็นหมอธรรมดาเนี่ยนะฮะแต่ดูแลด้านหัวใจเนี่ยเขาก็มายืนอยู่ข้างๆเตียงแล้วก็อธิบายผมฟังว่า อาการที่ผมเป็นเนี่ยอันที่หนึ่งที่วินิจฉัยเลยคือ 1 เส้นเลือดหัวใจตีบ 2 ไขมันอุดตันในเส้นเลือด 3 หัวใจเต้นผิดจังหวะครับ คืออยากให้สังเกตอาการของคนที่จะเป็นอาการอย่างที่ผมเป็นเนี่ยนะฮะคือมันจะเกิดจากการตื่นนอนแล้วมึน ศีรษะชานะฮะแล้วก็ชาตามมือตามเท้าหรือว่าบางทีก็เหมือนกับคนจะเป็นลมง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจาก เส้นเลือดมันเกิดจากอาการของหัวใจทั้งสิ้นมันจะเกิดขึ้นแบบ ฉับพลันนะฮะแล้วมันก็จะหายไปถ้าเกิดขึ้นแล้วหมอสามารถไปหาหมอได้ทันทีแล้วจับอาการได้จะรู้ทันทีว่ามันเป็นอะไรนะฮะหลังจากทานยาหมอหมดปุ๊บผมก็ไปโรงพยาบาลที่ผมทำประกันสังคมไว้แบบไปตามนัดอ่ะไปตามนัดหมอก็ตรวจเลือดทำแค่ EGR ฮะทำหมดทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังบอกว่า แต่เส้นเลือดหัวใจอุดตันอยู่นั่นแหละนะฮะ มันก็เลยทำให้ผมเนี่ย ในเมื่อหมอไม่จ่ายยาฮะเพราะหมอบอกอยากดูอาการอ่ะผมก็เลย ไปคุยกับแฟนเนี่ยซึ่งแล้วแฟนเขาก็เลยแนะนำให้ลองทานโอลิซ่าดู นะฮะเพราะผม มาอ่านดูแล้วพบว่า โอลิซ่า Q10 เนี่ย มันมีประสิทธิภาพในการทำความสะอาดไขมันในระดับเส้นเลือดฝอยนะฮะซึ่งหัวใจเราเนี่ยมันมีเส้นเลือดฝอยตามที่ผมทราบจากหมอมันมีเส้นเลือดฝอยจำนวนมากแล้วเวลามันไปอุดตันมันก็จะทำให้เส้นเลือดเนี่ยไปหล่อเลี้ยงหัวใจไม่ดีนะฮะมันทำให้แล้วก็ส่งผลถึงสมองแล้วก็ทานโอลิซ่าก็ทานอย่างจริงจังเลยก็เช้า2เม็ดก่อนนอน2เม็ดนะฮะไอ้ก่อนนอน2เม็ดเนี่ยมันทำให้หลับสบายด้วย ก็ไปเจอคุณหมอโรงพยาบาลชั้นนำในกรุงเทพ ท่านก็ตรวจเลือดอีกเหมือนกันพอตรวจแล้วท่านบอกไม่ใช่แล้วล่ะ ไอ้เรื่องเส้นเลือด ไขมันอุดตันในเส้นเลือดเนี่ยไม่ใช่แล้วไม่มีเพราะตรวจแล้วไม่พบนะฮะสันนิษฐานว่าผมเป็นที่เป็นแน่ๆก็คือ หัวใจเต้นผิดจังหวะ ผมขอฝากเตือนไว้สำหรับคนที่มีอายุ อย่างผมหรืออายุน้อยแต่ว่าเรื่องการรับประทานอาหารระบบโภชนาการไม่ดีเนี่ยนะฮะอย่างเช่นผมยกตัวอย่างตัวผมเองเนี่ยข้าวขาหมูข้าวมันไก่เนี่ยนะครับมันก็เกิดไขมันสะสมในร่างกายนะฮะจนเป็นที่มาของอาการของผม วันนั้นน่ะที่ถ้าผมอยู่ห่างจากหมอผมคงตายไปแล้วเพราะความดันผมขึ้นขนาดไปถึงโรงพยาบาลแล้วความดันผมขึ้นถึง220นะฮะซึ่งอยู่ในขั้นโคม่าและต่อมาเนี่ยถ้าผมไม่เจอแกมมาออริจินอลเนี่ยผมก็คงจะต้องถูกมองในลักษณะของคำว่าเส้นไขมันอุดตันในเส้นเลือดแน่ๆเลย